สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ กับเที่ยวปันสุข แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ เที่ยวปันสุข เรามาทำความรู้จักว่า สิบ ข้อก่อนลงทะเบียนเราไปเที่ยวกันนะคะ มีอะไรกันบ้าง คลิปนี้จะเป็นการสรุปวิธีการใช้งานแพ็กเกจเราไปเที่ยวกันนะคะ ในรายละเอียดเรื่องส่วนลดค่าที่พัก ว่าใช้สิทธิ์ยังไง รวมถึงสิทธิ์รับเงินเที่ยวเป็นบัตรกำนัลดิจิทัลนั้น จะได้รับเงินเมื่อไหร่หลังลงทะเบียน และนำไปใช้ได้ยังไงนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ อ่าก่อนเตรียมตัวลงทะเบียนเที่ยวปันสุขและเราไปเที่ยวกันนะคะ ที่คาดว่าจะเปิดเว็บไซต์ให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม โดยมีข้อมูลจากนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการเศรษฐกิจการคลังหรือสสค เปิดเผยว่า แนวทางการลงทะเบียนใช้สิทธิตามมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ ภายใต้สามแพ็กเกจได้แก่ เที่ยวปันสุขเราไปเที่ยวกันและกำลังใจนั้นระบบที่จะให้ใช้ในการลงทะเบียนจะต้องไม่ยุ่งยากซับซ้อน ทั้งประชาชนประกอบกับทั้งโรงแรม และร้านอาหารที่จะต้องใช้งานได้ง่ายที่สุด เพื่อให้มาตรการดังกล่าวมีประสิทธิภาพมากที่สุด ภายใต้หลักการที่ครม.อนุมัติไปแล้ว ขณะเดียวกันจะต้องเป็นแพลตฟอร์มให้เชื่อมโยงข้อมูลระหว่าง ประชาชนและผู้ประกอบการเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้สามารถการันตีการรับสิทธิ์ในครั้งเดียวข้อมูลก็จะลิงก์กัน ทั้งหมดโดยไม่ต้องใช้ โดยไม่ต้องให้ประชาชนและผู้ประกอบการทำเรื่อง confirm ไปมาหลายรอบ และ สิบ ข้อที่ต้องรู้นะคะ สรุปวิธีการลงทะเบียนเราไปเที่ยวกัน และวิธีใช้สิทธิ์ต่างๆในแพ็กเกจนี้ เราไปดูกันเลยนะคะ หนึ่ง เที่ยวปันสุขและเราไปเที่ยวกันนะคะ แจกเงินสดหรือไม่แพ็กเกจเราไปเที่ยวกันไม่ใช่การแจกเงินสดนะคะ แต่จะได้รับเป็นโค้ดส่วนลด หรือโปรโมชั่นโค้ดเพื่อใช้ซื้อห้องพักของโรงแรมที่เข้าร่วมในโครงการของรัฐ อีกทั้งจะได้รับเงินเที่ยวในลักษณะบัตรกำนัลดิจิทัล หรือ e-voucher นะคะจำนวน หกร้อย บาทต่อคืน ต่อการเช็คอิน หนึ่ง ครั้ง สูงสุดไม่เกิน ห้า คืนต่อคน หรือสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาท ย้ำส่วนลดและเงินเที่ยวเหล่านี้กดออกมาเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ สอง ใครได้รับสิทธิ์ในแพ็กเกจเที่ยวปันสุขและเราไปเที่ยวกันบ้าง ประชาชนทั่วไปที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ สาม ข้อมูลที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนมีอะไรบ้าง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
รับหน้าที่ในการแจกจ่ายรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดออกมาอย่างชัดเจน แต่คาดว่าข้อมูลที่ต้องใช้ลงทะเบียนได้แก่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมล และรหัส โอ ที พี นะคะ สี่ เราไปเที่ยวกันได้สิทธิ์อะไรบ้างนะคะ ผู้ลงทะเบียนจะได้รับสิทธิ์ดังนี้ สี่จุดหนึ่ง จะได้รับโค้ดส่วนลดหรือโปรโมชั่นโค้ดเพื่อใช้ซื้อห้องพักโรงแรมที่เข้าร่วมในโครงการของรัฐบาล หนึ่งคนได้หนึ่งสิทธิ์ โดยให้สูงสุดไม่เกิน ห้า คืนต่อห้องต่อคน โดยรัฐจะจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาห้องพักต่อคืน ส่วนผู้ซื้อจ่ายเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาห้องพักต่อคืน สี่จุดสอง จะได้รับเงินเที่ยวในลักษณะบัตรกำนัลดิจิทัลนะคะ หรือ e-voucher จำนวน หกร้อย บาทต่อคืน ต่อการเช็คอิน หนึ่ง ครั้ง สูงสุดไม่เกิน ห้า คืนต่อคน หรือสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาท เพื่อใช้กับร้านอาหารในโรงแรม ร้านอาหารใกล้เคียงนะคะ สปาในโรงแรม ร้านขายของที่ระลึก บัตรเข้าชมการแสดงในพื้นที่นั้นๆ เป็นต้น โดยระบบจะมีรายชื่อให้ตรวจสอบก่อนไปใช้บริการ ห้า ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันได้ที่ไหน ลงทะเบียนผ่านช่องทางของธนาคารกรุงไทยนะคะ เพื่อรับโปรโมชั่นโค้ด และจะต้องโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาเตรียมไว้ เพื่อรอรับเงินจากบัตรกำนัลดิจิทัลนะคะ คืนละ หกร้อย บาท สูงสุด ห้า คืน จะได้รวมเป็นเงิน สามพัน บาท หก เงินเที่ยว หกร้อย บาทต่อคืน จะได้รับวันไหน หลังจากที่คุณลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันเราพร้อมกดจองสิทธิ์ห้องพักและชำระเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าห้องพักเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเดินทางไปเที่ยวในวันจริง คุณต้องเข้าระบบลงทะเบียนในเว็บไซต์ อีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันตัวตนว่าจะไปท่องเที่ยวจริง อีกทั้งระบบจะโอนเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่พัก ในส่วนที่เหลือให้โรงแรม จากนั้นประชาชนจะได้รับเงินเที่ยวผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง จำนวน หกร้อย บาทต่อคืน แต่สูงสุดไม่เกิน ห้า คน หรือสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาท ซึ่งเงินก้อนนี้จะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ และประชาชนจะได้รับเงินในวันที่เดินทางไปยังที่พัก และเข้าเช็คอินที่โรงแรมนั้นๆนะคะ โดยสิทธิ์ดังกล่าวจะทยอยจ่ายทุกวันวันละ หกร้อย บาท และต้องใช้เงินจำนวนนี้ให้หมดภายในวันที่เช็คเอาท์ก่อนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ เจ็ด ถ้าใช้เงินในแอปไม่หมดนำไปทบวันถัดไปได้หรือไม่ นำไปทบได้ยกตัวอย่างเช่น ในวันแรกที่ได้เงินรัฐมา หกร้อย บาท ใช้ไปเพียง สี่ร้อย บาท คงเหลือ สองร้อย บาท หรือใช้ไม่หมด สามารถทบเงินที่เหลือนำกลับไปใช้ต่อในวันรุ่งขึ้นได้ เท่ากับมีเงินเหลืออยู่ แปดร้อย บาทในวันถัดไป แต่ถ้าใช้เงินจำนวนนั้นไม่หมด แล้วต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม เดินทางกลับเงินที่เหลืออยู่ในแอปเป๋าตังนั้นไม่สามารถนำกลับมาใช้ต่อที่กรุงเทพได้ หมดอายุการใช้งาน แปด สายการบินที่เข้าร่วมแพ็กเกจเที่ยวปันสุขมีอะไรบ้าง สำหรับสายการบินที่เข้าร่วมในโครงการนี้นะคะ ต้องเป็นสายการบินในประเทศเท่านั้น เช่น การบินไทย สายการบินไทยสมาย ไทยไลออนแอร์ แอร์เอเชีย นกแอร์ ไทยเวียดเจ็ตแอร์ และบางกอกแอร์เวย์ เป็นต้น เก้า สิทธิ์ต่างๆในโครงการนี้ใช้เที่ยวได้ที่ไหนบ้าง มาตรการนี้สามารถใช้ท่องเที่ยวได้ทุกจังหวัดในประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว แต่นักท่องเที่ยวต้องติดตามให้ดีว่าผู้ประกอบการ หรือโรงแรมที่ผู้ได้รับสิทธิ์ต้องการเข้าพักแห่งนั้นได้เข้าร่วมโครงการนี้ของรัฐหรือไม่ แต่คาดว่าผู้ประกอบการทุกจังหวัดทั้งเมืองหลักและเมืองรอง น่าจะเข้าร่วมโครงการทั้งหมด สิบ ไปกันหลายคนใช้ส่วนลดร่วมกันได้หรือไม่ เนื่องจากต้องรอประกาศข้อมูลที่ชัดเจนจากททท.อีกครั้งหนึ่ง แต่กฎเกณฑ์ในโครงการที่ผ่านมาอาทิ ร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทยนั้นไม่สามารถใช้ e-voucher หลายใบต่อหนึ่งที่พักได้ แต่ชิมช็อปใช้ใช้หลายใช้หลาย account จ่ายรวมบิลเดียวกันได้ ขึ้นอยู่กับว่าครั้งนี้ทางททท.จะออกนโยบายแบบไหน ต้องติดต่อและอัปเดตกันต่อไปในเร็ววันนะคะ ขอให้ทุกคนไปเที่ยวกันอย่างสนุกนะคะ